Money Buffalo Podcast เล่าเรื่องการเงินเศรษฐกิจธุรกิจแบบเข้มข้นเจาะลึก แต่เข้าใจง่ายฟังกันแบบสบายสบาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับวันนี้นะครับตามชื่อหัวข้อ podcast เลยครับผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยเรื่องอัตราดอกเบี้ยกันสักหน่อยละกันนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครติดตามเรื่องของการลงทุนมาสักระยะเนี่ยเราน่าจะเห็นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นเริ่มชินกับคำว่าอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับแล้วเราก็เห็นผลลัพธ์ของการที่วัฏจักรเศรษฐกิจหรือว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยครับเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นไปแล้วนะครับว่าสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆรวมถึงตราสารหนี้ที่เคยบอกว่าเป็นสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงโอกาสขาดทุนต่ำเนี่ย ก็สามารถขาดทุนได้นะครับจากสภาวะที่เป็นดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับซึ่งณปัจจุบันตอนนี้นะครับวันที่ผมอัดพอดแคสต์เนี่ยวันที่21 พฤศจิกายนนะครับก็ปี 23นะครับ2023เนี่ย เริ่มมีกระแสออกมาว่าตอนเนี้ยน่าจะเป็นส่วนที่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยค้างสูงที่สุดแล้วนะครับน่าจะไม่ได้มีการปรับขึ้นน่าจะคงที่ตรงนี้ยาวๆไปก่อนแล้วก็ดูตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆอื่นๆประกอบปุ๊บถ้าเกิดทุกอย่างลงตัวเดี๋ยวมันน่าจะมีการปรับลดลงในอนาคตได้นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนไปดูที่ CME Group นะครับเขาจะมีเรื่องของ Fed Watch อยู่ก็คือการจับตามองว่าการประชุมของ Fed เป็นอย่างไรความเห็นของนักวิเคราะห์ความเห็นของนักลงทุนทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างนะครับเห็นไม่บ่อยครั้งนะครับที่ความเห็นทุกคนเนี่ยจะเป็น 100% คือเห็นแบบเหมือนกันเป๊ะว่าการประชุมครั้งหน้าก็น่าจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยก่อนปกติแล้วเนี่ยมันก็กราฟ2นี้มันก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลงว่าคงอัตราดอกเบี้ยเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือคงอัตราดอกเบี้ยลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็น2กราฟคู่กันนะครับแต่ณเวลาตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ 100% ทุกคนเห็นภาพเดียวกันแล้วนะครับว่าเฟดน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับทั้งจากหลากหลายปัจจัยเลยครับคือทั้งเรื่องของเงินเฟ้อที่ลงมาตามคาดและจากการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อครั้งล่าสุดเนี่ยก็ลงมาเขาเรียกว่าต่ำกว่าคาดเขาตลาดคาดไว้อยู่ที่ระดับนึงตอนนี้มันประกาศออกมาต่ำกว่าคาดนะครับรวมถึงอัตราการว่างงานนะครับที่ตอนนี้เริ่มเห็นการเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมพูดไว้เสมอนะครับว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เฟดอยากเห็นคือเงินเฟ้อลงและอัตราการว่างงานมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าอัตราการจ้างงานยังดีอยู่หมายความว่าคนยังมีงานทำมีเงินในมือคนยังจับจ่ายใช้สอยได้เงินเฟ้อมันจะไม่ลงครับทุกคนดังนั้นพอเห็นตัวเลขเงินเฟ้อเริ่มลงอัตราการว่างงานเริ่มขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับภารกิจของเฟดเนี่ยเริ่มลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะเห็นหลังจากนี้นะครับเราเห็นการคงอัตราดอกเบี้ยของเฟดแล้ว speech ของคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยเราก็น่าจะได้เห็นทรงที่แบบโทนๆนิ่งๆจับตามองไปก่อนนะครับและทีนี้ถ้าเรามองจากตัว Fed dot plot นะครับ Fed dot plot เนี่ยก็คือการเอาคณะกรรมการของเฟดของเขาเนี่ย16ท่านนะครับมาลงความเห็นว่าในอนาคตเขามีมุมมองต่ออัตราดอกเบี้ยอย่างไรบ้างนะครับนับตั้งแต่สิ้นปี 2023 นี้เป็นต้นไปนะครับไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นอัตราดอกเบี้ยขาลงตลอดนะครับดังนั้นพอนำ2เรื่องที่มาประกอบกันตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าอัตราดอกเบี้ยแถวๆนี้เนี่ยดูเหมือนจะนะครับดูเหมือนจะ อยู่ในจุดที่เรียกว่าสูงสุดแหละแล้วก็ค้างอยู่ในระดับสูงไว้ก่อนนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เห็นทิศทางในการปรับลงเร็วและรุนแรงมากเท่าไหร่นะครับทีเนี้ยนอกจากเราฟังความคิดเห็นจากทางฝั่งภาครัฐแล้วนะฮะเราก็ต้องไปฟังฝั่งเอกชนด้วยนะครับก็คืออย่างแบงก์ใหญ่ๆหรือว่าโบรกใหญ่ๆเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับมันก็จะมีหลากหลายโบรกเลยครับในช่วงเวลานี้ที่ออกมาเริ่มให้ความเห็นแล้วก็เปลี่ยนมุมมองกันนะครับอย่างเช่น UBS Morgan Stanley Goldman Sachs นะครับก็มีการออกมาบอกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวในปีหน้าเนี่ยเราน่าจะได้เห็นเฟดนะครับลดอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างเร็วและแรง อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะครับเพราะว่าเหตุผลเบื้องหลังนะครับการที่อัตราดอกเบี้ยขึ้นเร็วและแรงแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบเศรษฐกิจในวงกว้างและมันทำให้เศรษฐกิจครับเปราะบางมากนะครับ sector แรกที่เรามักจะรู้กันเสมอนะครับว่าเวลามันเกิดวิกฤตหรือว่าจะฟื้นตัวจากวิกฤตได้เนี่ยมักจะโดนก่อนคือธนาคารถูกไหมครับเพื่อนๆจะสังเกตเลยว่าในช่วงที่1 ปีหลังจากที่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วและแรงมากนะครับมันทำให้เกิดวิกฤตธนาคารแล้วก็มีธนาคารขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยล้มหายตายจากไปหลายธนาคารมากนะครับซึ่งในช่วงหน้าข่าวในช่วง 2-3 เดือนหลังเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเลยนะครับว่าข่าวว่าธนาคารล้มอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าปกติแล้ววิกฤตของธนาคารที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมักจะล้มกันเป็นลูกโซ่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเศรษฐกิจไม่เติบโตเศรษฐกิจยิ่งแย่เท่าไหร่เนี่ยวิกฤตธนาคารมันยังคงอยู่แบบนั้นนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของวิกฤตธนาคารที่มันยังอยู่ ซ้อนอยู่ข้างใต้เนี่ยครับมันมีอีกหลากหลายปัจจัยที่มันสนับสนุนให้เศรษฐกิจมันไปทางไม่ดีทาง recession มากขึ้นด้วยนะครับอย่างเช่นวิกฤตที่จีนนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยในช่วงประมาณหลังวิกฤต subprime crisis มาครับจีนนี่คือเติบโตหลักๆ2 digit 7 8 9 10 บวกๆมาโดยตลอดนะครับด้วยภาคอสังหาเป็น the แบกนะครับถ้าใครคอยลงทุนที่จีนหรือว่าเคยลงทุนจีนเนี่ยจะรู้เลยว่าอสังหาของจีนนี่คือแบกมากนะครับพออสังหาเติบโตคนจีนรวยคนจีน spending ได้เป็นผู้ซื้อของโลกออกมาจับจ่ายใช้สอยกระจุยกระจายนะครับแต่ว่าไอ้ที่มันเคยแบกมาตลอด10ปีที่ผ่านมาครับมันเริ่มเป็นปัญหา อสังหาที่เคยสร้างมันขายได้ไม่คล่องเท่าเดิมสร้างแล้วขายไม่ได้อย่างที่ใจคิดเริ่มเกิดวิกฤตทั้งมีเรื่องของ Evergrande ทั้งเรื่องของบริษัทใหญ่ๆที่เริ่มล้มกันไปนะครับ มันเลยทำให้คนจีนในช่วงเวลานี้เนี่ยแรงซื้อหดครับตลาดจีนเนี่ยเคยเป็นตลาดที่ใหญ่มากมีคน 1,400 ล้านที่พร้อมจะจับจ่ายใช้สอยบริโภคในประเทศก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่ว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยครับ กลับกลายเขาเรียกว่าช่วงเวลานี้มันไม่สามารถแบกโลกได้มันไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจทั้งโลกเติบโตได้นะครับเพราะว่าประชากร 20% มันเคยแบกแต่มันแบกไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของสงครามนะครับที่ตอนนี้ ข่าวอาจจะเงียบๆไปแต่ว่าสิ่งที่เราต้องลุ้นนะตอนนี้นะครับก็คือไม่ให้สงครามเนี่ยมันขยายตัวไปในพื้นที่อื่นๆนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าไอ้เรื่องของ hot war ที่มัน กระทบรุนแรงยิงการมีผู้เสียชีวิตเนี่ย ส่วนตัวเองผมก็แอบคาดหวังและอยากให้มันอยู่แค่ในกลุ่มตรงนั้นไม่ให้มันออกมาละกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเล็ดลอดออกมาก็คือเรื่องของโคผมอาจจะใช้คำว่า cold war ไม่ถูกนะครับ แต่ว่ามันเป็น war ในลักษณะที่ไม่ใช่แบบเอาปืนมายิงกันอะแต่มันเป็นการเรื่องของการประท้วงเรื่องของความคิดเห็นที่มันแตกแยก พอมันเป็นอยู่ในแบบนี้นะครับ มันอยู่ในสภาวะที่มันเรียกว่าไม่มั่นคงนะครับพอไม่มั่นคงเนี่ยมันทำให้นักลงทุนโดยทั่วไปโดยเฉพาะนักลงทุนที่เป็นสถาบันขนาดใหญ่ ๆ มากๆนะครับ ตอนช่วงเนี้ยไม่ลงทุนนะครับ ซึ่งตลาดการลงทุนขนาดใหญ่ขนาดแบบตลาดลงทุนทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นทองคำหรือคริปโตก็ตามนะครับ ถ้ารายใหญ่ไม่ขยับมันยากมากๆครับที่ตลาดที่แบบเราจะเห็นราคาที่มันแบบพุ่งสูงขึ้นไปข้างบนได้ไกลๆนะครับ ซึ่ง เราก็จะไปเห็นนักวิเคราะห์หลาย ๆ ที่ออกมานะครับว่าช่วงเนี้ยให้ถือ cash เยอะขึ้นนะครับว่าเขามองว่า recession น่าจะเกิดขึ้นในปีหน้า ปีหน้าน่าจะเผาจริงเนี่ยเริ่มมีกระแสมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเป็นผลมาจากหลาย ๆ เรื่องนะครับ เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงมาก มันทำให้ต้นทุนในการประกอบกิจการของธุรกิจเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงภาคของรัฐบาล ของรัฐของ สหรัฐเองเนี่ยก็มีวินัยทางการเงินที่ค่อนข้างห่วยแตกแล้วกันนะครับก่อหนี้มหาศาล ดังนั้นพอก่อหนี้มหาศาลดอก ตราสารหนี้ชุดใหม่ที่ออกมาเนี่ยเขาก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยที่สูงขึ้นจากเดิมจ่ายแค่ 1% 2%ตอนนี้ต้องจ่าย 5% 6%ครับมันเป็นรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นภาษีก็ต้องเรียกเก็บมากขึ้น พอมันเป็นลักษณะนั้นมันทำให้ทุกอย่างมันแบบ slow down ครับ risk off กันหมด มองว่าภาพในอนาคตน่าจะไม่ดี คนน่าจะไม่มีกำลังซื้อจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดผมพาทุกท่านไปส่องพอร์ตของคุณปู่วอร์เรนแล้วกันนะครับ ช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะเห็นคุณปู่วอร์เรนถือเงินสดมากเป็นประวัติการณ์เลยครับ จากข่าวล่าสุดช่วงต้นเดือน November ที่ออกมาเนี่ย คุณปู่วอร์เรนหรือ Berkshire Hathaway นะครับมีการถือเงินสดประมาณ 157 billion นะครับซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่เยอะมาก แล้วก็ไม่เคยเยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับจากคนที่ดูพอร์ตปู่วอร์เรนเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะเห็นหน้าต่างพอร์ตคุณปู่วอร์เรนด้วยนะครับว่าตอนนี้คุณปู่ถือ Apple นะครับส่วนที่ถือหุ้นเนี่ยถือหุ้น Apple เนี่ยมากกว่า 50%นะครับเพราะว่า Apple นี่มีเงินสดเยอะมากปันผลจ่ายเรื่อยๆนะครับแล้วพอร์ตใหญ่อย่างปู่วอร์เรนเนี่ยเขาลงหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางไม่ค่อยได้แล้วเขาต้องหาหุ้นตัวใหญ่ๆแล้วก็กินปันผลนะครับดังนั้นเราก็จะเห็นทิศทางว่านักลงทุนรายใหญ่ๆของโลกตอนนี้เนี่ย เริ่มที่จะ ถือเงินสดมากขึ้น เพราะว่าเขาเห็นภาพที่จะเกิด recession สิ่งที่ว่า recession ในอนาคต ซึ่ง recession จะมาในรูปแบบไหนจะมาแบบฟึ่มเดียวหายแล้วกลับมาเลยหรือเปล่า ผมกลับมองว่าช่วงเวลาตอนนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงที่เกิด recession แบบตัว L อะครับ คือมันจะลงแบบค่อยๆ ลง ลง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  แล้วการฟื้นเนี่ยจะฟื้นช้ามาก เป็นแบบ flat เลยครับ ผมแอบไอเดียผมแอบไปในทางทิศทางนั้นค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยไม่ใช่ว่าดอกเบี้ยปรับ เราจะต้องรอจนกว่าให้ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มมาเป็นเทรนเป็นขาลงพอเป็นขาลงปุ๊บเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจเริ่มกลับมาเนี่ยผมว่าอันนี้เป็นจังหวะที่ดีสำหรับการเข้าลงทุนนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ว่า เรารอให้อัตราดอกเบี้ยลงแล้วเราค่อยเข้าลงทุนนะครับส่วนตัวเองเนี่ยผมเคยถ้าเกิดที่ลงทุนจริงๆจังๆแล้วผ่านวิกฤตมาได้จริงๆเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นโควิดเนี่ยแหละครับที่ผ่านเต็มๆตั้งแต่ก่อนหลังเต็มมานะเพราะว่าก่อนหน้านั้นอย่างวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยตอนนั้นก็เรียนอยู่ปี1ปี2ปี3ไม่ทันครับตอนนั้นคือยังไม่เป็นนักลงทุนเต็มตัวเริ่มสนใจแต่ว่ายังไม่ได้ลงทุนแบบเต็มไม้เต็มมือที่มันเป็นวิกฤตขนาดโลกนะครับ โควิดเนี่ยมันทำให้ผม realize ได้อย่างหนึ่งว่าในเวลาที่เรารอราคาที่ต่ำที่สุดนะครับเรามักจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับซึ่งก็ต้องยอมรับในช่วงโควิดเนี่ยผมมีการทยอยลงทุนต่อเนื่องนะครับแต่ว่าพอมองย้อนกลับไปก็เสียดายที่แบบโหน่าจะใส่เงินใหญ่กว่านี้แต่ว่าด้วยกฎการลงทุนของตัวเองที่ตั้งขึ้นมานะครับถ้าเราไม่กล้าลงทุนเลยปัญหาที่ตามมาก็คือเวลาที่ตลาดมันลงจริงๆหรือว่าลงไปจน bottom จริงๆเราจะยิ่งไม่กล้าซื้อเพราะว่าเราจะขอแบบต่อราคาต่ำลงไปอีกต่ำลงไปอีกต่ำลงไปอีกเรื่อยๆนะครับนั่นนี่ผมเลยรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะพอทำได้และ action ที่เราต้องทำต่อไปเนี่ยว่าเราเห็นแล้วว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแล้วก็แนวโน้มการขึ้นต่อเนี่ยค่อนข้างยากมากๆแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจมันเปราะบางมากๆการขึ้นต่อเราจะได้เห็นความเสียหายที่มันมากกว่าที่เราคิดแน่นอนเราจะเห็นธนาคารล้มมากขึ้นเราจะเห็น ภาคหน่วยที่เป็นภาคเอกชนที่ล้มมากขึ้นซึ่งมันไม่ดีต่อภาคเศรษฐกิจโลกอยู่แล้วครับการที่มีคนล้มหมายความว่ามันเกิดการล้มละลายการจ้างงานก็ยิ่งตกการจะหวนกลับมาก็ยิ่งยากนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองภาพที่เรามองครับนักลงทุนเราต้องคาดการณ์ไปข้างหน้าถูกไหมครับถ้าเรามองว่าเวลาตอนนี้คือดอกเบี้ยสูงแล้วมันจะคงที่ไปอีกยาวๆแล้วเดี๋ยวรอจังหวะลงทุกอย่างจะกลับมานะครับเพราะว่าไอ้การปรับลงดอกเบี้ยเนี่ยมันคือการที่เขาต้องกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจคือทุกอย่างมันใช้คำว่าแย่แล้วอ่ะเขาจะต้องเริ่มลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นแล้วเนี่ยผมว่าช่วงเวลานี้นะครับอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำนะครับคือ เราต้องอย่าให้เงินสดหมดมือนะครับนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามอ่ะผมแนะนำเสมอส่วนตัวเองผมจะมีกฎเลยว่าผมจะมีเงินสดติดมือเสมอจะไม่แบบลงในสินทรัพย์เสี่ยง 100% เราจะต้องมีเงินสดเตรียมไว้นะครับเผื่อในกรณีที่ตลาดอยู่ดีๆแบบ ฟุบลงไปแรงๆเราสามารถมีเงินเก็บช่วงเวลาตรงนั้นได้เนี่ยต้องพยายามรักษาเงินสดรักษาหน้าตักให้ดีๆนะครับแล้วก็ เวลาลงทุนห้ามลงทุนแบบ all in นะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่มีทางรู้เลยว่าตลาดการลงทุนที่เราลงทุนอยู่เนี่ย หลุมมันอยู่ตรงไหนสิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้แล้วเราไม่มีวันรู้เลยครับคือนักลงทุนแบบเราแบบผมแบบทุกคนที่ฟัง Money Buffalo Podcast ผมเชื่อว่าเป็นรายย่อยถูกไหมครับดังนั้นพอเราเป็นรายย่อยเนี่ยสิ่งที่เราต้องตามคือเราเหมือนเหาฉลามครับทุกคนเราต้องตามฉลามฉลามจะต้องวิ่งก่อนเราถึงจะตามทันเราถึงจะไปได้เร็วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราจะไม่รู้หลุม เราไม่จุดซื้อของเราไม่มีวันที่จะเป็นจุดต่ำสุด ผมอยากให้คิดแบบนี้เลยนะครับว่าถ้าเราสามารถช้อนซื้อที่จุดต่ำสุดได้คือฟลุกครับมันไม่มีทางได้จุดต่ำสุดตลอดเวลาอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราบริหารต้นทุนเฉลี่ยต้นทุนด้วยการ DCA ไปเรื่อยๆ ตั้งกฎกับตัวเองว่าจะลงทุนทุกอาทิตย์ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าช่วงนี้เวลามันดีหน่อยก็คือใส่ทุกอาทิตย์เลยค่อยๆใส่ไปนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมว่าจะ DCA ทุกอาทิตย์หรือ DCA ทุกเดือนก็ได้ ผลลัพธ์ไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่าเราสบายใจกว่ากันเยอะ คือเซตวันไปเลยครับว่าสมมติเงินเดือนออกมีรายได้เข้ามา จะทยอยซื้อสินทรัพย์ ABC ว่ากันไปทยอยลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะแนะนำก่อนสำหรับใครที่อยากใช้โมเดล DCA ที่ผมแนะนำวันนี้นะครับ เราจะต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าสินทรัพย์ที่เราลงทุนเนี่ยเป็นขาขึ้นกลับมาเป็นขาขึ้นในระยะยาวได้ไม่ใช่ไปลงทุน DCA ในหุ้นแหมคุณเคนบอกว่าอะไรที่มันลงแรงๆเดี๋ยวพอมัน rebound กลับมาจะแรงโอ้โหไป DCA ในหุ้นที่แบบหุ้นใกล้ล้มละลายอย่างหุ้นบางตัวที่เป็นข่าวดังเงี้ยครับแบบว่าเงินสดขาดมือไม่รู้จะหาเงินลงทุนจากไหนทุกวันนี้ลงลงลงแล้วข่าวก็ไม่ได้มีทางบวกอย่าไป DCA ในหุ้นแบบนั้นนะครับทุกคนแนะนำว่าให้หาหุ้นที่พื้นฐานดี กำไรชัดเจนนะครับช่วงนี้ช่วงที่เกิดวิกฤตกำไรอาจจะ drop ได้แต่ว่าพอเศรษฐกิจทุกอย่างกลับมากำไรมีแนวโน้มกลับมาที่เดิมได้เราก็ DCA ในหุ้นแบบนั้น หรือ DCA ในสินทรัพย์ที่เรามั่นใจว่าในอนาคตจะเป็นขาขึ้นในระยะยาวได้เนี่ยก็สามารถ DCA ได้นี่ครับนี่คือกฎข้อแรกนะครับ เรียกว่าเป็นข้อเดียวที่จะให้ทุกคนเลยก็ได้ครับว่าต้องหาสินทรัพย์ที่เป็นขาขึ้นและ DCA พอเวลาจังหวะที่ ตลาดมัน pick up ขึ้นไปนะครับทั้งก้อนที่เรา DCA มามันกำไรหมดเนี่ยเวลาที่มัน การลงทุนมันจะแสดงผลและผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยเราต้องไม่พลาด bull run นะครับทุกคนไอตอนที่ตลาดซึมๆออก sideway แบบนี้เนี่ยเป็นช่วงเก็บของ แล้วคนที่จะรวยหรือว่าสร้างความมั่งคั่ง หรือว่าทำพอร์ตที่มันเขาเรียกว่าผลตอบแทนระดับ 2 เท่าระดับ 2 digit ได้แบบ 10% 15%ขึ้นไปเนี่ยในช่วง bull run ต้องห้ามพลาด ถ้าพลาดช่วง bull run ยากมากๆครับที่จะหาผลตอบแทนระดับ 10-15%ได้ดังนั้น มันต้อง DCA ลงทุนระยะยาวแล้วอย่าพลาดช่วงตลาดวิ่งนะครับนั้นอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแล้วนึกไว้เสมอเราไม่มีวันเก็บจุดต่ำสุดได้ แต่อย่างหนึ่งที่เราสามารถคาดการณ์และรู้ได้ก็คือว่าในอนาคตบริษัทนี้มันจะเติบโตสินทรัพย์นี้มันจะเติบโตแล้วมันจะวิ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็อย่าลืม asset allocation ให้ดีประมาณนึง แต่ว่าส่วนตัวเองผมไม่แนะนำให้ทำกระจายการลงทุนมากนักละกันนะครับด้วยความที่เป็นนักลงทุนรายย่อยและในช่วงสร้างความมั่งคั่งไม่ได้อยู่ในช่วงรักษาเนี่ยผมแอบรู้สึกว่าเราอาจจะต้องโฟกัสแล้วก็ออก โฟกัสในไอเดียแล้วเลือกหุ้นแบบเจาะลึกจริง ๆ ว่าไอ้หุ้นสักแบบ 3-5 ตัวที่เราเลือกเนี่ยมันคือแบบ the best ของเราแหละในเงื่อนไขของเรานะครับ แล้วก็กระจายประมาณนี้ผิดพลาด 1 ตัว 2 ตัวแต่ 3 ตัววิ่งมันกำไรนะครับพอร์ตทุกคนลองไปทำโมเดลของพอร์ตดูนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำเลยครับในช่วงเวลานี้ก็คือการบริหารความเสี่ยงให้ดีครับ ในช่วงเวลาของการลงทุนนะครับ การทำ money management การบริหารความเสี่ยง การ cut loss เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าเรารู้ตัวว่าผิดทางแล้วนะ เราต้องตั้งกฎไว้เสมอว่าเราจะยอมแพ้ตรงไหน จุดยอมแพ้นี่สำคัญมากๆนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าเราต้องรู้จุดยอมแพ้ด้วยว่าถ้าไอ้ตัวนี้ที่เราลงทุนมันลงมาถึงจุดนี้ แบบถ้าใครใช้เทคนิคหน่อยหลุดแนวรับที่เป็นแนวรับสำคัญแนวรับ week แนวรับ month เนี่ย ปาทิ้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเนี่ยอันนี้เป็นกฎที่เราต้องทำตามนะครับเพราะว่าสมมุตินะครับ เวลาที่เราขาดทุนเนี่ยมันทำให้พอร์ตเราเสียหายหนักแล้วเราอาจจะแพ้จากตลาดนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นสมมติว่าผมมีเงินลงทุนอยู่100,000นะครับแบบโชคดีมากครับเลือกหุ้นถูกตัวจาก100,000วิ่งไปเป็น1ล้านบาทวิ่งแบบหูดับตับไหม้เลยนะครับทำกำไรอย่างมหาศาลขึ้นไป1ล้านเลยนะครับพอเงินเป็น1ล้านปุ๊บ ผมก็คิดแล้วโอเคผมก็สมมติผมขายหุ้นตัวนี้ทิ้งแล้วก็ไปลงทุนหุ้นตัวใหม่นะครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดเรากำไรมา 1,000% ก็ตามนะครับแต่ถ้าเกิด เราไม่มีการ cut loss ไม่มีการหยุดกำไรหรือว่าหยุดให้ profit มันวิ่งแบบเนี้ยสมมติว่าจากไอ้เงิน1ล้านที่ผมมีสมมติว่าตลาดเกิดแย่ฟุบหายไปเลยแล้วมันติดลบทันที 70% เนี่ยจากเงิน1ล้านผมลงมาเปี้ยงเดียวเลยนะครับเหลือ 300,000 เวลาที่เราลงทุนแล้วได้กำไรเราต้องรู้จักรักษากำไรแล้วก็ต้องรู้จัก take profit รู้จักทำกำไรออกมาด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับการลงทุนระยะยาวได้ครับแต่ว่า อย่าให้การขาดทุนมันกินพอร์ตเราเยอะมากจนเกินไปการยอมแพ้เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่า ไม่ว่าจะกำไรเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนเป็นล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้ามันแพ้แล้วเวลามัน loss เนี่ยกว่าจะกู้พอร์ตกลับมาได้เนี่ยมันยากมากกว่าดังนั้นถ้าไปถามนักลงทุนที่แบบอยู่ในตลาดมาสักพักเนี่ยไอการ cut loss เนี่ยครับการยอมแพ้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญนะครับถ้ารู้ว่าเลือกผิด เลือกไม่ใช่หลุดกฎที่เราตั้งไว้ตั้งแต่เราเข้าแล้วยอมแพ้ทุกกรณีนะครับทุกคนรักษาเงินต้นกลับมาอันนี้คือสำคัญที่สุดขาดทุนกำไรก็โอเคนะครับแต่อย่าให้ถึงเงินต้นนะครับอันนี้คือจุดสุดท้ายที่เราต้องยอมแพ้เลยแอบแชร์เคสก็ได้ครับคือถ้าเกิดใครฟัง Money Buffalo Podcast มาทุกคนจะทราบอยู่แล้วว่าไอตอนที่ลูน่าลงผมก็โดนด้วยเพราะว่าผมเก็บลูน่าตั้งแต่แบบเลขตัวเดียวอย่างเงี้ยครับแล้วพอลูน่ามันวิ่งไปเลขแบบ3หลักเนี่ยผมก็มีงานขายรินต้นทุนออกมาบวกกำไรนิดหน่อยนะครับ แล้วผมก็ปล่อยกำไร run เลยนะครับแล้วก็บอกกับทุกคนได้เลยครับไอ้กำไรก้อนนั้นเนี่ยผมเป็นศูนย์เลยนะครับวันนี้นะครับไม่นับว่าพอร์ต future ผมมีการ short against พอร์ตตัวเองลงมาตรงนั้นแล้วกันได้กำไรกลับมาไม่เยอะนะครับแต่ว่าจากเดิมที่เคยกำไรแบบโอ้ยผมว่าลูน่าผมน่าจะกำไรแบบ15เกือบ20เด้งครับเยอะมากนะครับในช่วงเวลาตอนนั้นพอมันพังปุ๊บเนี่ย ในความเป็นจริงคือมันไม่ได้โดนเงินต้นอันนี้ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าในความจริงคือมันขาดทุนกำไรมันก็เจ็บใจเหมือนกันเนี่ยดังนั้นต้องรู้จักยอมแพ้นะครับทุกคนเราไม่มีวันรู้ว่าอะไรมันจะแบบยั้งยืนยงหรือว่าอยู่กับเราเป็นจนตายแต่ว่าสิ่งที่เรารู้คือถ้าเรา cut loss กับเงินสดออกมาอันนี้ครับคือของจริงนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนเก็บ cash DCA เรื่อยๆหาตัวและ DCA ไปเรื่อยๆ2ก็คือทำ money management ดีๆรู้จักยอมแพ้นะครับ แล้วก็ในช่วงเวลานี้ที่ผม highly recommend ให้นักลงทุนทุกคนทำเลยโดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่นะครับคือ ทำการบ้านเยอะๆครับช่วงเวลานี้ครับเป็นช่วงที่เหมาะกับการแบบทำการบ้านก็คือการทำบ้านหาหุ้นทำการบ้านหาสินทรัพย์ที่จะลงทุนหรือว่าถ้าใครอยู่ในตลาดคริปโตเริ่มทำการบ้านหาตลาดคริปโตด้วยนะครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ตลาดคริปโตเริ่มน่าสนใจมากขึ้นแล้วกันนะครับ เริ่มทำการบ้านให้หนักดูพื้นฐานให้ลึกนะครับแล้วก็ เวลาที่ตลาดลงหรือว่าช่วงเวลานี้ถ้าเกิดตลาดค่อยๆย่อตัวเนี่ยเราค่อยๆ DCA เข้าไปเนี่ยช่วงนี้จะดีมากๆนะครับอย่าง ผมเวลาที่ผมหาหุ้นปันผลหรือว่าซื้อหุ้นปันผลเนี่ยในช่วงที่ตลาดวิ่งแรงๆผมไม่ได้ DCA หุ้นปันผลเพิ่มเลยนะครับแต่ว่าผมจะ DCA หุ้นปันผลของผมเนี่ยเพิ่มในช่วงเวลาที่มันเกิดวิกฤตแล้วราคามันถูกมากๆเท่านั้นนะครับเพราะถ้าเกิดทุกคนไปซื้อหุ้นในตลาดที่มันในซื้อหุ้นปันผลในช่วงเวลาที่ตลาดมันดีมากๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือยิวมันจะไม่ได้ดีหรอกครับ dividend yield มันจะแบบ 4% 5% 6% นะครับในช่วงที่ตลาด sideway down แบบนี้ทุกคนอาจจะเจอหุ้นบางตัวที่แบบหุ้นตัวใหญ่เลยให้ dividend yield ประมาณแบบ 7-8% เนี่ยเต็มตลาดเลยนะครับตอนนี้ แต่ว่าถ้าทุกคนไปซื้อได้ตอนวิกฤตแล้วตอนที่ทุกคนกลัวมากๆแล้วตอนที่กองทุนโดน force sell future force sell ลงมาแล้วกดตลาดแรงๆหุ้นตัวใหญ่เทกันทีแบบเยอะๆอย่างเงี้ยครับแล้วเราเข้าไปช้อนตรงนั้นเนี่ย dividend yield เราอาจจะแบบ2 digit เลยนะครับทุกคน ผมรู้สึกว่าในช่วงวิกฤตเนี่ยมันต้องห้ามพลาดและกระสุนเราห้ามหมดซึ่งถ้าทุกคนเอาประกอบทั้ง3ส่วนเข้าด้วยกันนะครับว่า cash อย่าหมดนะครับ cash อย่าหมดคือพอเวลาตลาดลงปุ๊บเราสามารถช้อนในช่วงที่ราคามันสวยๆได้แต่ว่าต้องอย่าลืมนะครับเงื่อนไขเดียวก็คือเราต้องมั่นใจว่าไอ้สินทรัพย์ที่เราเข้าไปช้อนเนี่ยมันมีโอกาสกลับมาเป็นขาขึ้นในระยะยาวนะครับซึ่งเป็น skill หนึ่งที่ผมว่าทุกคนต้องฝึก แน่นอนครับคือในช่วงที่ตลาดมันแย่ตลาดแดงๆใครก็ไม่เห็นด้วยทุกอย่างแดงไปหมดเนี่ยไอการเข้าซื้อมันต้องใช้แบบความเชื่อที่ค่อนข้างสูงมากนะผมใช้คำว่าความเชื่อเลยนะครับว่าเชื่อว่าไอสิ่งที่เราคิดวิเคราะห์มามันจะถูกต้อง in the long run in the future 6 เดือน 7 เดือนข้างหน้า11 ปีข้างหน้ามันจะกลับมานะครับแต่ถ้าเรารู้จัก cut loss ด้วยถ้าเราเลือกผิดแล้วมันไม่ใช่รู้จัก cut loss ไปแล้วก็เข้าไปมันขาดทุนแน่นอนครับแต่จะขาดทุนไม่เยอะแล้วเราสามารถกลับมาใหม่ได้แล้วก็ถ้าทำการบ้านมาดีผมว่าเราจะช่วยโอกาสเลือกตัวผิดเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผมก็พูดกับกลุ่มเพื่อนผมเสมอนะครับว่าเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนหลักอย่างเช่นเรามีเงินทุนอยู่หลักแสนเราอยากขึ้นมาเป็นหลักล้านหรือมีอยู่หลักล้านอยากขึ้นเป็น10ล้านอยาก10ล้าน ขึ้นไปเป็น100ล้านเนี่ยครับไอการที่เราจะเพิ่มศูนย์หลักความมั่งคั่งของเราได้นอกจากเราจะใส่เงินต้นเข้าไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ในช่วงวิกฤตเนี่ยครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากเราจะต้องลงทุนในช่วงที่วิกฤตและของถูกในช่วงเวลาที่คนไม่อยากได้มากที่สุดให้ได้นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญดังนั้นการที่เราจะกล้าลงทุนแบบนั้นมันต้องมีระบบที่ดีมี การทำการบ้านอย่างหนักมีการที่เราสามารถคัดเลือกหุ้นที่เราชอบไว้ใน watch list ได้นะเลือกไว้เลยว่าถ้าราคาตกลงมา dividend yield จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยทำการบ้านไว้เลยแล้วถ้าลงปุ๊บซื้อเลยครับเพราะว่าในช่วงที่เกิดวิกฤตเนี่ยครับคิดไม่ทันหรอกครับทุกอย่างมันจะเกิดเร็วมากภาพตลาดจะแย่สื่อในโซเชียลจะรู้สึกแย่ไปหมดทุกอย่างจะเสียหายไปหมดนะครับแต่ในช่วงวิกฤตนะครับผมเชื่อมันมีโอกาสเสมอคนที่เห็นโอกาสจะเป็นโอกาสที่คนที่ทำกำไรได้นะครับซึ่ง เวลาการลงทุนแล้วชนะมากๆในช่วงวิกฤตแบบนี้ครับอย่างคุณปู่วอร์เรนเนี่ยก่อนอายุ65เขาเนี่ยครับ ถ้าใครได้อ่านหนังสือคุณปู่วอร์เรนเนี่ยเขาชนะแค่3ครั้งเองนะครับทุกคนเขาไม่ได้ลงทุนแบบชนะแบบอีลุยชุยแฉะชนะแล้วชนะอีกชนะซ้ำชนะซ้อนนะครับแต่เขาขอแค่ชนะแค่3ครั้งเขาสามารถสร้างพอร์ตเติมศูนย์ในหลังหลักของเขาได้เยอะๆเนี่ยมันเกิดจากการวิกฤตเนี่ยแหละครับแล้วถ้าเราอยากลงทุนชนะวิกฤตได้ ผมว่าเราต้องกล้าซื้อในช่วงเวลาที่คนไม่กล้าซื้อแล้วของมันจะถูกครับแต่ถ้าเราไปซื้อในช่วงเวลาที่ทุกคนอยากได้ของมันจะแพงนั่นก็คือฟองสบู่หรือว่า bubble นั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องทำสวนความคิดของคนส่วนใหญ่สำหรับใครที่อยากจะลงทุนในช่วงเวลานี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่อยากให้ทุกคนลองฟังแล้วก็ลองไปปรับพอร์ตกันดูแล้วกันนะครับถ้าไม่เห็นด้วยถ้ารู้สึกว่าโอ้โหคุณเคนวันนี้กาวจังคุณเคนรู้สึกว่าวิธีการลงทุนแบบนี้มันห่วยก็ delete ทิ้งไปยกเลิกมันทิ้งไปเหมือนกับทุกคนไปเล่นเกมอะครับไปเล่นเกมไปฟาร์มของทุกคนก็เก็บขยะเก็บอะไรกลับมาหมดถูกไหมครับแล้วเดี๋ยวพอเรากลับเมืองแล้วก็มานั่งคัดว่าอะไรเราจะเก็บไว้อะไรเราจะขายทิ้งอะไรเราจะไปต่อยอดได้นะครับดังนั้นก็หวังว่าอันนี้อาจจะเป็น เมล็ดพันธุ์เป็นของ item สักชิ้นหนึ่งที่ช่วยเข้าไปประกอบกลยุทธ์ไปประกอบพอร์ตของทุกๆคนแล้วมันสามารถทำกำไรในอนาคตได้แล้วกันนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรอยากให้คอมเมนต์บนหลักการเหตุผลหรือว่ากลยุทธ์การลงทุนแล้วกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอยากจะรบกวนทุกคนจริงๆครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo นะครับเพื่อตั้งใจผลิตชิ้นงานดีๆต่อไปนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะครับ